สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่คิมแฮครับ
สวัสดีครับ หากิมแฮมาคือที่ไหน
คิมแฮก็คือ
กิมแฮ
อะไรวะแฮก็แปลว่าผมครับ
กิม
คิมก็แปลว่ากิมจิ
คิม คิม
คิมก็แปลว่าที่
คิมแฮคือครีมใส่ผมที่หนีบผม
หนีบ น็อต
แปลว่ารวมแล้วเป็นจังหวัดที่หนีบผม
ครับ ที่หนีบผม
ครับผมใหญ่สลายคนเดิมห่างหายจากวงการมานาน
ก็วันนี้เราจะมาทำสคริปต์
ไอ้หนุ่มผมยาว
ทำทริปเกี่ยวกับการกีฬาครับวันนี้เรามากับทีม
การกีฬาล้วนๆครับ
<laughs> กีฬา เรามากับทีมโซจู
สองซ่อ
แอนซองซอ
สองซ่อ
ครับโซจูยูไนเต็ดและซองซอรวมทีมกันมาแข่งที่คิมแฮกันนะครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
ไปโลด
นี่ครับคือบรรยากาศสนุกสนานของ บรรดานักกีฬา
อันนี้เยอะกว่าอันนี้ยังเป็นลายมัวๆอยู่นะ
ก็ กินเลยกินเลย ตำบักหุ่ง ก็ผลออกมา ในเวลาก็เสมอกัน 1-1 ครับ ตอนนี้ก็ จะดวลจุดโทษกัน ระหว่าง สจูซองซ้อกับนนคง